ครับก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องลำตะคอง fishing ครับวันนี้ ผมอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ก็มานอนคืนครับเต็นท์หนึ่งหลัง มีนานะ รถ จอดอยู่ข้างหลังตรงนู้นครับเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เมื่อวานนี้ผมก็ ตั้งใจที่จะไป ชมสะพานผุดกลางน้ำครับ พอดี ช่วงนี้น้ำดันขึ้น รถ รถมอเตอร์ไซค์ลงไม่ได้ ก็นานาเขาเริ่มทยอยออกมากัน ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ย้ายมาที่ ปลากินครับทีนี้ ผมลงเบ็ดไปแล้ว ยังไงแล้วก็เดี๋ยว ไปดูเบ็ดก่อนครับฝากนานาติดตามรับชม ผลงานนะครับวันนี้ว่าผมจะมีผลงานไหม ไปติดตามรับชมกันครับ มันมาดูนะ แรงดีนะนะ นี่ครับโอ้ มาแต่เช้าเลยครับ ปลาดุกครับ โอ้ไซส์นี้น่าจะมีโลครึ่งอ่ะ มันมาแต่เช้านะครับนะ โอเคเดี๋ยวไปตามชมผลงานกันต่อครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ หมอกลอยต่ำ ทิวยาวครับ ครับนั่นก็มีน้องๆ ตามมาสมทบครับอีกสองท่านโอ้โห ดันทุลังมากันจริงๆเออ อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้เป็นไง แลนลี่
แลนลี่นิดหน่อย
โอ้จิ๊บจิ๊บแค่นี้
แต่ผมว่าดีกว่าทางสะพานผุดนะพี่
โอ้ดีกว่าแน่นอน
ครับผม เป็นไงบ้างพี่เมื่อคืน
อ้าว คืน
ได้ลงไหมไหมครับ
มันก็ ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่เมื่อคืน อ้าว โน่น เอาเบรกเบรกเบรก
ยอดมากครับพี่
โอ้สุดยอดเลยอะ เละ
เหมือนเดิมพี่
เออ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เละเหมือนเดิม
เก่า เฮ้ยแต่แต่ดีกว่าสะพานผุดเยอะ
ฮะ
ฝนมันตกเมื่อคืนนี่ไง
ใช่ไหม
เออเมื่อคืนฝนมันตกตกแรงด้วย ทีแรกพี่ลงมาก็ ไม่เท่าไหร่หรอก
มีมัดตัวใหญ่แล้วนะ
เฮ้ยนั่นน่ะ
ดันโลดันโล
ธรรมดาที่ไหน
โอ้เหี้ยพ่อกูด่าอะไรกัน ไอ้เหี้ยพีเซียรอบที่แล้วก็พ่อกูก็ด่าพ่อกูก็บ่นชิบหายเลยอ่ะ
มึงขับอย่างนี้เหี้ย
ไปตามทาง ตีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงพื้นแล้ว
เนี่ยนะ
เนี่ยเดินตรงเลย เจ้าถิ่นเขายังไม่มา เช้ามีเรือมาแต่เช้าไปตีกระสูบไม่รู้ไปทางไหนแล้ว อู้อยู่ทางนู้น บ้าทางนู้น ถ้าน้ำไม่ดันฝั่งทางนู้นนะ สนุกเลยแหละ
ต้องถึงตัวอีกแล้ว
เนี่ยคันแรก เนี่ยทาง
อยากลึกไปเนี่ย
หรือมันเป็นทาง
ไม่ลึกหรอก
บุบลงไป
มีตัวแล้ว สวิงก็ไม่ได้เอามานะลากขึ้นอย่างเดียวนะ
เออ คอมติดที่ตีใหม่อีก
<laughs>
ไซส์นี้เลย
โชว์ตัวหน่อยเนี่ย มาแล้วครับเช้านี้ ปลากระมัง
ตอนนี้แสนสดใส
<laughs> โอ้น้องๆตามมาแล้วครับ หางเล็กขนาดนี้ยังกล้าลงมานะ แหม
มัดเลยรถ
ยอดจริงๆกล้าลงมาเนาะสวัสดีครับเออ
ดีครับ มาแล้วพี่
มาแล้วก็ต้องลงเนาะ
กลัวตอนขึ้นอย่างเดียวนั่นแหละ
ไอตอนขึ้นน่ะตรงนั้นน่ะน่ากลัว
ไอ้นุ้ยมาแล้วกับเขานะ
เฮ้ย <laughs> เพิ่งมาน่ะ เพิ่งลงกันได้พักหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไอ้หนุ่ยดึงเอาก็ได้
ใช่ไหม
อ่า
เอาไปเตรียมอุปกรณ์ลงได้ เอา
เช็คอีกแล้ว
นี่ <laughs> เช็คสายแล้วครับ
พอเช็คปั๊บไม่อยู่ ไม่อยู่ว่ะ
เออ อยู่ไหม อืม
เฮ้ยคืนจะมาเว้ยเฮ้ย
แต่เบ็ดตัวเล็กนะเบ็ดมันคมมาก กระตุกมากไม่ได้ บาดปากแน่
น่าอยู่ว่ะ
อืม
ไม่อยู่สิ
อยู่ นี่ไง มีตัวอยู่
นี่ได้อยู่เว้ย ได้เริ่มดีหน่อย กินมันระเบิดคนชอบเยอะ
เอา
มาไปเลยพี่ล้างล้อไปเลย เออ
ไปนู่นนะครับนู่นครับขี่ไปจอดนู่นเลย
นี่นึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหทีมงานตามมาเนาะ ยังอุตส่าห์ตามมากันอีก
เอาให้เล็กมาด้วย
ทีนี้จะทันนะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะเกือบน้ำที่มือ จุดที่สามแม่ขาหายข้างเลย
น้ำเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
ใช่เพิ่มระดับขึ้นเรื่อย
ครับผมก็เช่นกัน
โอ้ นี่ครับเมื่อคืนจอดรถอยู่ กลางถนนนะครับน้ำ ท่วมมาใกล้จะถึงแล้ว นะครับวันนี้ให้น้องๆเขาจัด ซ้ายก็กินขวาก็กินครับ มีไซส์ไหม สวิง
ไซส์พี่ น่าจะไซส์อยู่ ไซส์สอง
ใส่ก้อยอย่างเงี้ย
โอ้
ๆยอดหน่อย
สภาพ
วันนี้ไม่อะไรครับวันนี้ขายขำ <laughs> วันนี้ วันนี้มาขายขำอย่างเดียวครับ
หาความสู้ได้ไหม ได้อยู่
ทำไมตรงนี้กัน
ปักกันที่มันหมดแล้วเปิด อ๋อต้องกินแดดไอ้เหี้ยไม่ได้กินแต่เช้ากลัวไปกูจะผอม หมูอ่ะไม่กินหมูนะ ฮะ
เรียกเขาอยู่ทุกแล้วเนี่ยเริ่มว่าตรงนี้ช่วง หิวตอนนี้รู้สึกมันจะหิว
เล็ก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 นั่นนึงอ่ะ น่ะน่ะน่ะ อะไรนี่พระละผิดร่องกันหมดแล้วทุกคน ล่องลอยไป
ครับ มื้อเที่ยงมาม่าครับคณะ
มาส่งมาส่งมา
อันนี้เปลี่ยนเหยื่อครับตอนนี้
มาแล้ว
เปลี่ยนเหยื่อ
ไปมาไหม
ย้ายหมายมาตรงนี้เงียบปิดเลย ไม่มีตัวเลยครับ นี่ก็มาท้ายคลิปกันแล้ว มาดูผลงานกันดีกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้านับตัวก็น่าจะได้เนอะ นี่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำเพิ่มระดับ อันนี้มันดูของทีมงานนะฮะ ไหนครับปลา <laughs> อ๋อยังมีตัวอยู่ครับ หรือว่าไม่แห้วครับ มาดูของนาเล็กสายชิวก่อน มาทีหลังแล้วครับแต่ว่า น่าจะได้เยอะกว่าเขาแล้วมั้ง ขี้โกงหรือเปล่าไม่รู้
กระชังค่ะ
กระชังขาดด้วยครับนี่ไม่นับตัวที่หลุดไปนะ โอเคครับก็ถือว่าได้สนุกสนานกันไป นี่ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครับตอนนี้ก็ เตรียมตัวกลับกันแล้วครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ สัมภาษณ์สัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าแต่ละคน สภาพ
เยิ้มตกปลายังไงตาเยิ้ม
สำหรับนานาที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงาน ไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ ก็ติดตาม รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ครับดูสภาพทางของ เส้นทางครับ เอาละครับแต่ละคัน โอ้โหครับ เอาละครับ อี วี เอฟ ไปแล้ว เอา ดูน้องใหม่ครับ น้องใหม่ ยังคานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่เลยครับ เอาละครับ น้องใหม่แลมโบ อ่า เนี่ย เป็นไงนะเข้าไหม โอ้เชี่ย เดี๋ยวจะทำพระหน่อย ครับนี่ก็สภาพหลังจากขึ้นมาจากหมาย นี่ครับโคลนติดล้อครับ ไปไม่ได้ สำหรับสำหรับนาๆท่านใดที่จะมาครับ
แนะนำเว็บเว็บ
แนะนำเลยครับ รุ่นนี้เลยครับ พี ซี เอ็กซ์ ครับแนะนำเลยครับ <laughs> เหมาะมากครับกับโคลน
เพื่อนสนิทกันเลย แน่นแป้นเดียว
ต้องอย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ครับรถครอบครัวเท่านั้นครับ หมายนี้
อันนี้ครอบครัวทางเรียบครับแต่
เข้ามาเรื่อง
รสชาติชีวิตครับ หมายตกปลา ไขว่าสบาย นะ
ใช่ใช่
สบายก็มี ลำบากก็มีครับ คนมันชอบเนาะ
แล้วฐานะ
ลำบากไงก็มา